วันนี้นะคะเราได้มีงานแถลงข่าวเปิดตัวแพลตฟอร์มการเรียนออนไลน์นะคะกับ Digital Skill ไปค่ะ อยากให้ท่านรองช่วยฝากร้านนิดนึงค่ะ ให้คนมาใช้งานค่ะ
ครับก็จริงๆ แพลตฟอร์ม Digital Skill เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่ทางสำนักงานทำร่วมกับสมาคมโปรแกรมเมอร์ไทยนะครับซึ่งถือเป็นตัวจริงเสียงจริงของวงการ coding ของบ้านเรานะครับเราเองก็พยายามที่จะเรียกว่ารวบรวมคอนเทนต์ที่จำเป็นที่สำคัญนะครับตั้งแต่เรื่องของ basic เลย Digital Literacy ไปถึงเรื่องของการโปรแกรม ไอ โอ ที นะครับเรื่องของ Cyber Security และเรื่องของ Data Science นะครับรวมถึงทักษะอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับเช่นภาษาอังกฤษในการเป็นโปรแกรมเมอร์ต้องเป็นอย่างไรบ้างนะครับทุกอย่างเป็นคอนเทนต์ภาษาไทย ที่สำคัญเป็นคอนเทนต์ที่ได้รับการรวบรวมตรวจสอบมาแล้วจากกูรูหลายๆท่านนะครับรวมถึงเชิญกูรูใต้ฟ้าเมืองไทยหลายท่านเลยที่เป็นคนที่เก่งด้านต่างๆเนี่ยมาเขียนคอนเทนต์เขียนบทความให้ด้วยนะครับก็เชื่อว่าเป็นที่ที่เดียวที่รวบรวมคอนเทนต์ดีๆทุกๆอย่างนะครับมาที่เดียวจบเลยดังนั้นก็ขอเชิญชวนนะครับให้กับน้องๆพี่ๆโปรแกรมเมอร์ทุกท่านได้มาใช้งาน Digital Skill ด้วยครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมไปใช้งานกันด้วยนะคะ